ไรครับให้เขาอดทน
เอ้าให้เขาอดทนท่าน
เอาไม่ต้องล้างทิ้งเหรอ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องล้างสิ
เข้าตาดิ
เขาบอกให้เขาอดทนไม่เป็นไรหรอกให้เขาอดทน
ทิชชู่อ่ะ เอาทิชชู่เปล่าเออเปล่า
แสบตาไหม
นิดหน่อย
แสบตาให้ออกมา
เอาที่หน้าได้ไหม
ได้
เข้าตาไง
หลับ
เจ็บวะน่ะทำท่าเจ็บ
เจ็บไม่เจ็บ
แล้วทำท่าเหมือนเจ็บเลย จักรจีเหรอ
หลับตาปีไงจะได้ไม่เข้าตา
หลับตาปี
คนหูเหม่งเป็นเพื่อนแล้ว
มอง
มีคนหูเหม่งเป็นเพื่อนแล้ว
มองมองกล้าใหญ่เลยมองกล้าใหญ่เลย
มีคนหูเหม่งเป็นเพื่อนแล้ว
ไม่มีแผลเลย น่าจะมีนะ
สิวมีสิว
โทรศัพท์ใคร
เออโทรศัพท์เอป่ะ
เออเอ้ยมันดังดังตึก
ใช้สำหรับโกนหนวด
ต้องมันจะได้ไม่เจ็บ
อ๋อต้องล้างน้ำ
เขาแมวพุ่งหน่อยไหม
ยิ่งเป่งเลย กลมกลึกเลย
เอาแล้วคราวนี้หยอดเหรียญได้
ไม่มีเหรียญ เออมีเหรียญนี่หว่าเหรียญเสียคดี
หยอดเหรียญหยอดไข่
ฮะ
ตั้งได้เหรอ
หยอดเหรียญหยอดอยู่เลย พอแล้ว
ระวังโดนขา
เข้าตาไหม
ดูเดี๋ยวอย่าไปนอน
เอา
เล่นกันนานนะ แล้วน้ำให้ป้าให้นู่น
มีโก้ทานแล้วค่ะทานแล้ว
นั่งสบายใช่ไหมที่นั่งก็บอกไงบอก
ถ่ายไว้ทีละทีละครึ่งหัว แล้วก็โกนอีกครึ่งหัวแล้วก็โกนอีกคิ้วหนึ่งแล้วคิ้วหนึ่ง
เอาละเหมือนแมนจูแล้วเปล่า
อ่า
ให้แมนจูไว้ข้างหลังเลยไหม
ใช่แมนจูไว้ข้างหลัง นี่ลบอีกโกนข้างหลังไปแล้ว
อะไรอ่ะกล้องกล้อง สีสีสี
เล่นหนึ่งเดียวใส่รองเท้า
นั่งก่อนคอ
แพงกว่าค่า
อุ้ยไม่เลือดไหลอ่ะ
ไหน
เปล่า
แย่แย่เออ แย่
แล้วไม่ต้องตัดแรกๆปล่อยผมยาวก่อน
เราไว้ผมสั้น จะไปไว้ผมยาวมันลำบาก
เขาเขาไปไม่
ไปอะไรนะทำพิธีลอยน้ำ น้ำไหนเนี่ยน้ำไหล ผมเขาหนา
เช็ดตาลูก ลองบนพระ
อุ้ยเหมือนพระถังซัมจั๋งเลยอะลูก ก็แมวพุ่ง
จะเป็นอะไรกันแน่
หลังกระชัยเกี่ยวนี่
น่าเกลียด ขนาดไม่สบายนะเนี่ย ฮะ
พอก่อนพอก่อน
หลับแล้ว
ไม่หลับหรอกเขาหลับตาเดี๋ยวเดี๋ยวนะจะเข้าตา ไอ้คนเล็กบอก
แกะ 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 กลมไหม
หัวสวยเว้ย หัวสวย หัวสวยนะเนี่ย
ที่คนมาเนี่ยหัวคนง่ายที่สุด
เหรอ
มันจะมีคนหัวแข็งกับหัวอ่อน
อ่อน
อ่ะแล้วนี่ต้องผสมขมิ้นป่ะเนี่ยผสมน้ำป่ะเนี่ย
ได้ยินเสียงเลยอ่ะ มันจะแข็งเลย มันจะแข็ง
แข็งนี่แสดงว่าดื้อ หัวอ่อนไม่ดื้อ
ไม่ดื้อ
แข็งนี่ดื้อ ดื้อรั้นแข็ง แม่เดี๋ยวโดนพระ แล้ว คนอื่นก็ยังไม่อยากกินวันนี้อยากกินปูแล้ว
ใคร
กล้าบอกอยากกินปูแล้ว
จับหัวยังไม่ค่อยโหนก โหนกอยู่แต่โหนกน้อย
แต่เด็กๆเออโดน
โดนดูดออก
โดนดูดออกไม่เหรอเป็นบุ๋ม เอาตอนนี้ไม่มาอีกเหรอ
ตอนนี้ไม่รู้ออกมายัง
คิ้วไว้นะ เอาไว้ยักคิ้ว
ให้มอสโกนไงหัวเขียว
หัวเขียว
หัวเขียวเลย ตัวอย่างนี้ขาดไม่ได้ของฉัน
คาดได้ไหมไม่ได้นะบอกแล้ว
อันนี้มันแค่มา ตีไม่ได้
ทำไมเอาคิ้วไว้ที เอาไว้ยักคิ้ว
พี่นี่นะเข้าตา เข้าตาทางขวาใช่ไหม
ตาแล้วหลับตา
ทางขวาขวาทางนี้
กล้าถ่ายหัวนี้
กล้าจะถ่ายเลยเหรอ
กล้าแกล้งพี่เขาเปล่าวะ
กล้าถ่ายนั่นแหละ
กล้าบอก
พอ after กล้า
สูงกว่าแม่แล้วก็
ห้องใต้ห้องขายไม่มี
สูงกว่าแม่นะ
เล็กเลย
สูงกว่าเป็นเลขอีกเมื่อเช้ายืนเทียบ
เนี่ยได้อีก
คุยไม่เคยเจอ
อย่าง
เออก็สูงใหญ่
ทำเป็นห้อง
คิ้วไปเลย
น้ำ
น้
ฮะ
เทก่อนนะ
เดี๋ยวไปอาบล้างล้างก่อนเพิ่นเดี๋ยวเพิ่น
ต้องไปอยู่ข้างข้างบ้านไม่จับคิ้วเลย
เดี๋ยวเช็ดหน้าก่อน
หนาวแน่นอน หนาวแน่นอน หนาวแน่นอนลมพัดอย่างเงี้ย
น้ำมันหนาวหรือเปล่า
แม่แม่ขยับแม่ขยับแม่ขยับ
น้ำคงจะหนาว
หัวสวย หัวสวยหัวกลมดิ๊กเลย
โฟมมาทาไว้